ขอต้อนรับสู่ Better Story Podcast สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้กลับมาอยู่กับอิงนะคะ ในช่วง BrowseBook อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหนังสือที่อิงจะมาแนะนำนะคะ มีชื่อว่าสิงโตนอกคอกนั่นเองค่ะ เป็นของนักเขียนที่ชื่อว่าจิดานันท์เหลืองเพียรสมุทรนะคะ สิงโตนอกคอกเนี่ยเป็นรวมเรื่องสั้นนะคะ ซึ่งได้รับรางวัลนายอินอวอร์ดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งใน วรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมของอาเซียนนะคะ ได้รางวัลประเภทเรื่องสั้นของซีไรต์นั่นเองนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ชื่อหนังสือเนี่ยคือหนึ่งในชื่อเรื่องสั้นที่รวมเล่มอยู่ในในเล่มนี้นะคะ ก็คือเรื่องสิงโตนอกคอกแล้วก็ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นรวมเรื่องสั้นทั้งหมด เก้า เรื่องด้วยกันค่ะ แล้วก็ อยากจะขอชื่นชมการจัดเรียง การเลือกเรื่องที่จะเอาขึ้นมาเรียงนะคะ ตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงเรื่องสุดท้ายเนี่ย ถือว่าเป็นการเรียงลำดับเรื่องได้น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่า ตอนที่อิงหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็คือเขาจ่าหัวเนาะ พาดปกไว้ว่าเป็นหนังสือได้รับรางวัลอย่างนั้นอย่างนี้ เราเนี่ยแทบจะไม่ได้เปิดดูข้างในเท่าไหร่หรอก เราพลิกดูด้านหลังนะคะ อิงเป็นคนเลือกหนังสือด้วยวิธีการอ่านปกหลังนะคะ ก็เห็นว่าโอเคเป็นเรื่องสั้น แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราอาจจะแบ่งอ่านได้ไง เพราะว่าเรื่องสั้นแต่ละทีก็อ่านทีละเรื่องสองเรื่องก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะถ้าเป็นเรื่องยาวเนี่ย บางทีเราอยากจะอ่านรวดเดียวให้จบใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเป็นเรื่องสั้นก็อาจจะอ่านสบายหน่อยนึงค่ะ แล้วก็เล่มนี้จริงๆก็ไม่ได้หนามากนะคะ มีขายอิงซื้อมาจากงานหนังสือก็อยู่อยู่ที่บูธของร้านนายอินนะคะ เพราะว่าก็เป็นหนึ่งในเรื่องสั้นที่ได้รับรางวัลของนายอินอวอร์ดด้วย ที่พยายามจะเล่าก็คือว่าการ เรียงลำดับของเรื่องเนี่ย คือเรื่องแรกที่เลือกขึ้นมาเป็นเรื่องเปิดเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าแบบกระแทกใจอย่างแรงมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างเรื่องแรกนะคะ ชื่อเรื่องว่าจะขอรับผิดทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวเนี่ย เป็นการพูดถึงโหหัวอกคนชอบอ่านหนังสือแบบเราหัวใจสลายมากเลยนะคะ เพราะว่าพูดถึงเรื่องของการเลือกที่จะต้องเผาหนังสือดีๆนะคะ ใช้แทนฟืนค่ะ ในวันที่หมู่บ้านเนี่ยช่างหนาวเหน็บเหลือเกินนะคะ แล้วก็ เจ้าเมืองเนี่ยจะต้องเลือกที่หนังสือทั้งหมดที่มีมากมายอยู่อยู่ในโบสถ์เนี่ยเป็นหนังสือที่ทรงคุณค่ามาก แต่ว่าจะต้องเลือกใช้หนังสือเหล่านี้นะคะ มาแทนฟืนเพื่อรักษาชีวิตของคนในหมู่บ้านไว้นะคะ เพราะว่าอยู่ในหน้าหนาวที่ทุกคนเนี่ยก็หนาวเหน็บกันแล้วก็ใกล้จะตายคือรู้สึกว่าแบบแค่แค่เปิดเรื่องมาแค่นี้ก็เป็นความลำบากใจของของเราแล้วนะคะ ในการที่เราจะต้องเลือกอะไรบางอย่าง ตัดสินใจอะไรบางอย่างในในอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วอิงก็รู้สึกว่าโหมันมันเลือกยากมากเลยนะกับช้อยเนี้ย คือถ้าจะต้องแลกระหว่างแบบหนังสือกับชีวิตคนโอเคนี่อันนี้มันเป็นแบบเรื่องที่เกิดขึ้นในในดิสโทเปียนะคะ เป็นเมืองสมมุติเนาะในในชีวิตจริงมันคงจะไม่ได้มีหนังสือที่นั่นแค่เล่มเดียวอะไรแบบนี้ แต่ว่าในในนิยายในเรื่องสั้นเนี้ยค่ะ ในดิสโทเปียเนี่ยเขาก็เล่าว่า เมืองเมืองนี้เป็นเมืองที่ถูกแบบเก็บกักหนังสือที่ทรงคุณค่าแบบต้นฉบับไว้คือที่อื่นไม่สามารถหาที่อื่นได้อีกแล้วอ่ะทีนี้แบบเจ้าเมืองก็ต้องเลือกนะคะระหว่างการจะเผาหนังสือโดยรักษาชีวิตคนไว้หรือจะต้องยังไงดีนะคะก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากคือเปิดมาเรื่องแรกอิงอ่านอันนี้แล้วอิงก็รู้สึกว่าแบบนี่ฉันไปอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่อ่านหนังสือดีๆแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะขอชื่นชมคนเขียนมากเลยนะคะน้องจิดานันท์เหลืองเพียรสมุทรเนี่ยนะคะมีประวัติของน้องอยู่ด้านหลังท้ายๆหนังสือด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นนักเขียนรุ่นใหม่นะคะที่โอเคเนื้อหาอาจจะมีความดำดิ่งไปทางสาย dark สาย dystopia เป็นเมืองที่ หดหู่นิดนึงนะคะแต่ว่ามันสะท้อนความจริงในสังคมมากเลยนะคะแล้วก็เรื่องที่สองนะคะเป็นเรื่องที่ชื่อว่าในโลกที่ทุกคนอยากเป็นคนดีในดิสโทเปียเรื่องนี้นะคะใช้ระบบการตัดสินคนดีคนชั่วโดยการใช้ระบบไพ่ค่ะซึ่งก็จะมีแค่สองหน้าคือขาวกับดำนะคะแล้วก็ระหว่างที่เรื่องดำเนินไปเนี่ยตัวละครในเรื่องก็จะมี question มีคำถามตลอดเวลานะคะว่าบริเวณสีเทาที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ในเมื่อระบบไพ่เนี่ยตัดสินได้แค่ขาวกับดำหรือถูกกับผิดเท่านั้นนะคะก็ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจที่เราก็รู้สึกว่าเออเพราะความเป็นมนุษย์แบบเรานี่แหละทำให้มันเกิดบริเวณตรงกลางบริเวณสีเทานะคะเพราะว่าทุกๆคนในโลกนี้นะคะก็ล้วนมีทั้งข้อดีข้อเสียล้วนมีทั้งสีขาวและสีดำในตัวเองนะคะทุกคนจะเทาๆกลมๆกันทั้งนั้นนะคะจะไม่มีใครแบบขาวจัดหรือว่าดำจัดนะคะมันมันเป็นไปไม่ได้เนาะในในในโลกนี้นั่นเองนะคะก็ทำให้เป็นเรื่องสั้นที่ทำให้เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเรากลับมามองตัวเองความเป็นมนุษยธรรมจริยธรรมศีลธรรมเนี่ยที่ตัดสินผิดถูกขาวดำเนี่ยบรรทัดฐานมันอยู่ตรงไหนอ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่สะท้อนมุมมองตรงนี้ได้ดีมากเลยนะคะเรื่องที่สามนะคะก็คือเรื่องที่มีชื่อว่าโอนถ่ายความเป็นมนุษย์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องความรักที่ค่อนข้างซาบซึ้งนะคะเพราะว่าเป็นความรักที่พูดถึงความรักระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ เอ ไอ ที่ที่มนุษย์คนนี้เป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะคะสร้างขึ้นมาเองกับมือแล้วก็ตัวเองก็ตกหลุมรัก เอ ไอ ตัวนั้นนะคะแล้วก็คำถามที่ผุดเกิดขึ้นมาในการอ่านเรื่องนี้นะคะก็คือว่าความรักที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์เนี่ย ที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นความรักจริงๆหรือเปล่ามันเป็นความรักที่เกิดขึ้นได้จริงๆหรอระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์นี่ก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะคะเพราะว่า ในมุมมองของพวกเราทั่วไปนะคะก็มักจะเข้าใจว่าหุ่นยนต์ถูกโปรแกรมมาแล้วแล้วก็ไม่มีหัวใจเนาะไม่มีความรู้สึกใช่ไหมคะแต่ในขณะนั้นเนี่ยมนุษย์กลับตกหลุมรักหุ่นยนต์ที่ตัวเองสร้างเป็นความแบบเซนซิทีฟนิดนึงในเรื่องของความรักที่ซาบซึ้งของเรื่องนี้นะคะซึ่งเนื้อหาก็ค่อนข้างน่าประทับใจทีเดียวนะคะ impact กับความรู้สึกมากเหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องนี้เรื่องต่อไปค่ะเรื่องนี้มีความค่อนข้างสำหรับอิงนะคะค่อนข้างอิงไปทางศาสนาโดยเฉพาะศาสนาพุทธนะคะค่อนข้างชัดเจนนะคะชื่อเรื่องว่ารถไฟเที่ยงคืนนะคะเป็นเรื่องที่พูดถึงการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสังสารนะคะอยู่ใน ระบบกรรมนี่แหละค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยที่มีมนุษย์กลุ่มหนึ่งนะคะเลือกที่จะหยุดการใช้ชีวิตในวัฏสังสารแบบนี้นะคะก็เป็นคำถามถกเถียงกันค่ะว่าการได้เวียนว่ายตายเกิดมาใช้ชีวิตได้สุขได้ทุกข์ได้วนอยู่แบบนี้นะคะกับการเลือกที่จะหยุดนะคะแล้วก็ จบวัฏสังสารนี้แล้วไม่ใช้ชีวิตในบ่วงกรรมเวียนว่ายตายเกิดนี้แล้วเนี่ยแบบไหนถึงจะดีกว่ากันแน่นอนว่าถ้าเป็นชาวพุทธนะคะก็จะต้อง มีความเชื่อว่าการหยุดใช้ชีวิตในวัฏสังสารหรือว่าที่เราเรียกกันว่านิพพานเนี่ยเป็นเป็นทางเลือกที่ที่ดีที่สุดแล้วของเป็นจุดสูงสุดของการเกิดมาเป็นชาวพุทธนะคะก็คือเหมือนกับว่าเราทำความดีจนกระทั่งเกิดนิพพานแล้วเราก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วเป็นเป็นความเชื่อของศาสนาพุทธที่ที่ค่อนข้างแข็งแรงนั่นเองนะคะแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็คือจะเป็นคำถามถกเถียงกันนะคะในส่วนของการเวียนว่ายตายเกิดวนลูปมาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยกับการที่เลือกที่จะหยุดวงจรนี้เนี่ยแบบไหนมันดีกว่ากันนะคะกับเรื่องที่ชื่อว่ารถไฟเที่ยงคืน เรื่องต่อไปนะคะเรื่องนี้ค่อนข้าง impact กับความรู้สึกเหมือนกันค่ะแต่ว่าเล่าโดยมุมมองของฝั่งที่เป็นผู้ชายนะคะเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอดัมกับลิลิธนะคะใครที่เคยได้ยินเรื่องอดัมกับอีฟหรือว่าเอวานะคะอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อของลิลิธมากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นเป็นจริงๆแล้วลิลิธเนี่ยเป็นภรรยาคนแรกของอดัมนะคะแล้วก็ถูกอเปหิออกจากสวรรค์นะคะเนื่องจากว่าเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งแล้วก็ ลุกขึ้นมาแข็งข้อกับอดัมนั่นเองนะคะพระเจ้าก็เลยสร้างอีฟหรือว่าเอวาเนี่ยขึ้นมาคู่กับอดัมแทนหลังจากนั้นที่อดัมเลิกกับลิลิธไปแล้วนั่นเองนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะต้องไปอิงจากศาสนาคริสต์นิดนึงแต่ว่าในในเรื่องสั้นนะคะเขาก็ได้เล่าไว้นะคะสำหรับใครที่รู้จักอดัมกับลิลิธอยู่แล้วนะคะก็จะเข้าใจแต่ว่าใครที่ไม่รู้จักไม่เคยได้ยินชื่อลิลิธเลยเนี่ยอาจจะอ่านในเนื้อหาเขาจะมีในในเรื่องสั้นเนี่ยเขาจะมีปูมาอยู่แล้วบ้างนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับลิลิธบ้างนะคะแล้วก็ในเรื่องนี้เป็นการตั้งคำถามค่ะระหว่างผู้ชายเนี่ยจะเลือกผู้หญิงแบบไหนนะคะเขาว่ากันว่าผู้หญิงที่อ่อนแอบอบบางน่าทนุถนอมเนี่ยเป็นลูกของเป็นลูกสาวเชื้อสายของอีฟหรือว่าเอวานะคะส่วนผู้หญิงที่แข็งแกร่งอยู่ได้อดทนเข้มแข็งเนี่ยเป็นเชื้อสายของลิลิธนั่นเองนะคะเขาก็ได้สรุปรวมไว้ในรวมมุมมองไว้นะคะว่าผู้ชายที่เป็นอดัมเนี่ยเป็นตัวเป็นเชื้อสายของอดัมเนี่ยมักจะเลือกเชื้อสายของเอวาเป็นหลักเพราะแม้ว่าจะไม่ได้รักแต่รู้สึกว่าต้องปกป้องในขณะที่ลิลิธนะคะเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะคะผู้ชายก็จะมีความเชื่อว่าสามารถอยู่เองได้นะคะซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะคะก็เป็นการ question เป็นการตั้งคำถามอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะจากเรื่องสั้นเรื่องนี้นะคะอดัมกับลิลิธนะคะเรื่องต่อไปนะคะซินเดอเรลล่าแห่งเมืองหุ่นยนต์เรื่องนี้เนี่ยก็พูดถึงระบบดิสโทเปียที่ค่อนข้างจะทุนนิยมจัดๆเลยทีเดียวนะคะพูดถึงเรื่องการต่อต้านระบบในอนาคตนะคะเป็นดิสโทเปียที่หุ่นยนต์กลายมาเป็นรัฐบาลนะคะแล้วก็ มีหน้าที่มีระบอบมีการแบบลบล้างประวัติศาสตร์ทั้งหมดว่าสมัยก่อนเนี่ยมนุษย์เคยปกครองมาก่อนนะคะเป็นระบบหุ่นยนต์ทั้งหมดมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่รอดได้หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลได้เนี่ยคือมนุษย์ที่จะต้องก้มหัวให้กับหุ่นยนต์ยอมโอนอ่อนตามหุ่นยนต์เท่านั้นใครที่แข็งข้อก็จะถูกกำจัดถูกฆ่าไปนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของคนจนที่อยู่ในระบบทุนนิยมที่จะต้องแบบต่อสู้นะคะมีการเอาตัวรอดด้วยวิธีต่างๆนั่นเองนะคะก็พูดถึงระบบที่แม้แต่มนุษย์นะคะยังจะต้องยอมเป็นทาสให้กับระบบหุ่นยนต์เพื่อจะต้องการมีชีวิตอยู่เพื่อจะต้องการเอาชีวิตรอดนะคะในเรื่องนี้ เรื่องต่อไปอันนี้พูดถึงเรื่องของความเชื่อนะคะชื่อเรื่องสั้นเรื่องสั้นเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่ากุหลาบย้อมสีนะคะเป็นเรื่องที่พูดถึงการ ความเชื่อของการกราบไหว้เทพเจ้าแล้วก็ตัวแทนร่างทรงของเทพเจ้าที่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินชีวิตของใครก็ได้ในเมืองนี้ให้ทำอะไรก็ได้โดยที่ให้เหตุผลว่าเทพเจ้าเป็นคนสั่งมาเทพเจ้าเป็นคนประทานความคิดนี้มานะคะเป็นเรื่องของคนในเมืองค่ะกับคนป่าที่อยู่นอกรีตนะคะที่อาศัยอยู่ในป่าซึ่งคนในเมืองก็จะเชื่อว่าคนป่านอกรีตเนี่ยคือผู้ที่ไม่มีวัฒนธรรมไม่ได้เชื่อในเทพเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเจอแล้วเนี่ยก็คือถือว่าเป็นกบฏนะคะก็คือจะต้องฆ่าให้หมดในขณะที่คนที่เลือกที่จะเชื่อเทพเจ้าเนี่ยก็มีความ question มีความสงสัยเหมือนกันค่ะว่าเทพเจ้าที่พูดถึงเนี่ยมีจริงหรือเปล่าเขาเป็นใครเขารู้จักฉันหรอเขาถึงมีสิทธิ์อะไรที่มันจะจะมาตัดสินชีวิตฉันว่าฉันต้องใช้ชีวิตยังไง อะไรแบบนี้นะคะก็ชื่อเรื่องว่ากุหลาบย้อมสีเขียนได้ค่อนข้างสนุกสนานแล้วก็มีความแบบ คนป่านิดๆนะคะเรื่องนี้น่ารักทีเดียวนะคะ ใช้คำว่าน่ารักจะได้ไหมจริงๆมันก็คอนเทนต์ค่อนข้างเข้มข้นเหมือนกันนะคะเรื่องต่อไปค่ะสมาชิกในหลุมหลบภัยเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนได้หลายมุมมากนะคะพูดถึงการรู้สึกปลอดภัยใน safe zone ของตัวเองที่ทำให้เราอยู่ได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลอะไรนะคะแต่ว่าก็มี question ขึ้นมาว่าการที่ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยใน safe zone ใน comfort zone นี้ตลอดเวลาเนี่ยมันเรียกว่าชีวิตที่เป็นชีวิตได้จริงหรอนะคะในขณะที่เราก็มีความเชื่อว่าการใช้ชีวิตมันคือต้องแบบออกไปเผชิญโลกออกไปล้มลุกคลุกคลานบ้างอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อีกมุมมองนึงของเรื่องนี้ที่ได้นะคะก็คือว่า generation แต่ละยุคเนี่ยอย่างยุคพ่อยุคแม่ยุคเรายุคอ่อนกว่าเรา ต่างๆนะคะจะมีความรู้สึกปลอดภัยใน safe zone ที่ต่างกันนะคะอย่างยุคของอิงเองนะคะอิงอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันคือการ balance มันคือการที่เราจะได้ออกไปใช้ชีวิตได้ไปเที่ยวบ้างนะคะในยุคนี้แบบคนชอบออกไปเที่ยวกันมีบล็อกเกอร์เที่ยวเกิดขึ้นมากมายใช่ไหมคะการจองตั๋วเครื่องบินการไปต่างประเทศเนี่ยเหมือนไปเดินเล่นสวนลุมเนาะดูง่ายแต่ในขณะที่ยุคสมัยคุณพ่อคุณแม่เราอะค่ะการที่จะจองตั๋วเครื่องบินจะเดินทางไปต่างประเทศนู่นนี่นั่นมันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ต นั่งดูรีวิวนั่งจองตั๋วเองตั๋วโปรโมชั่นเยอะเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น comfort zone นะคะของของคนในในแต่ละ generation ในแต่ละยุคก็ไม่เหมือนกันนะคะผู้ใหญ่ก็จะมีความรู้สึกปลอดภัยใน comfort zone ใน safe zone ของตัวเองเนี่ยต่างกันส่วนเด็กเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าอาจจะมีความเชื่อว่าชีวิตมันจะต้องแบบออกไปผจญภัยออกไปทำอะไรที่ไม่เคยทำชีวิตมีครั้งเดียวอะไรแบบนี้แต่ในขณะที่ผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกว่าเกิดมาใช้ชีวิตก็ควรจะใช้ชีวิตให้อยู่ในร่องในรอยอยู่ในกรอบให้มีชีวิตที่สงบสุขอะไรแบบนี้ก็ก็มีความคิดเห็นที่ต่างกันไปสะท้อนอยู่ในในเรื่องสั้นเรื่องนี้นะคะชื่อเรื่องว่าสมาชิกในหลุมหลบภัยนะคะเรื่องสุดท้ายที่เป็นชื่อเรื่องชื่อปกของหนังสือเล่มนี้เลยนะคะก็คือชื่อเรื่องว่าสิงโตนอกคอกเนี่ยในเรื่องนี้มีการเล่ามีเทคนิคการเล่าที่สลับซับซ้อนนิดนึงคือเป็นนิยายซ้อนนิยายแล้วก็ซ้อนนิทานอยู่ในนั้นอีกทีนึงนะคะซึ่งหลักๆเส้นเรื่องเนี่ยพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งทางกายภาพที่ก่อให้เกิดสงครามคล้ายๆกับถ้าให้เปรียบเทียบนะคะก็คืออาจจะเหมือนสมัยก่อนที่พูดถึงเรื่องสงครามของผิวสีอะค่ะคนผิวสีขาวกับคนผิวสีดำที่ถูก จำกัดต่างๆถูกกดขี่ต่างๆนะคะดีนะเนี่ยว่าทำการบ้านด้วยการแบบดูเถื่อนทราเวลของพี่วรรณสิงห์มาเยอะ <laughs> ก็เลยแบบพอจะเข้าใจเรื่องสงครามผิวสีมากทีเดียวนะคะแต่ว่าในเรื่องนี้ใช้สัญลักษณ์อื่นนะคะใช้สัญลักษณ์เป็นสีตาค่ะตาสีขาวกับตาสีดำนะคะใช้เป็นสัญลักษณ์ในการแบ่งผู้คนทางกายภาพนะคะแล้วก็ซึ่งในในเรื่องนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งทางกายภาพเป็นหลักนะคะโดยแบบพูดเรื่องของการที่จริงๆแล้วคนเราก็เลือกเกิดไม่ได้เนาะว่าจะเลือกเกิดมาเป็นคนตาขาวหรือคนตาดำแล้วทำไมเราต้องแบ่งนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นจริงๆก็ค่อนข้างเป็นในยุคสมัยสังคมนี้ด้วยนะคะก็คือว่าผู้คนในไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งตาขาวหรือฝั่งตาดำเนี่ยถูกบังคับให้เป็นผู้ที่ต้องเลือกข้างค่ะจะเลือกซ้ายหรือเลือกขวาไม่มีที่ยืนสำหรับผู้ที่เป็นกลางอีกต่อไปนะคะเรื่องนี้สะท้อนได้ดีมากเลยสมแล้วนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะแต่ว่าอิงมองว่า เนื่องจากเทคนิคการเขียนนิยายซ้อนนิยายเนี่ยเป็นเทคนิคที่ที่ดีค่ะเขียนได้ดีนะทำดีแต่ว่ามันอาจจะลึกซึ้งซับซ้อนเข้าใจยากสำหรับคนทั่วไปไปนิดนึงนะคะแต่ว่าเนื้อหาคอนเทนต์ที่ต้องการนำเสนอถือว่าสะท้อนได้ดีมากค่ะสำหรับเรื่องสิงโตนอกคอกนี้นะคะแล้วก็เล่มนี้นะคะอิงเชื่อว่าน่าจะยังมีขายอยู่ทั่วไปนะคะสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปเลยเพราะว่าเป็นรวมเรื่องสั้นที่ที่ถือว่าดีแล้วก็อิงเชื่อว่าค่อนข้างดังค่ะน่าจะตีพิมพ์มาหลายครั้งแล้วเล่มที่อิงซื้อมานะคะถือว่าตีพิมพ์ครั้งที่สี่แล้วด้วยนะคะสำหรับเล่มนี้แล้วก็โค้ดประจำเล่มนี้ที่อิงได้มานะคะได้มาจากเรื่องสั้นเรื่องแรกนะคะที่ชื่อเรื่องว่าจะขอรับผิดทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวนะคะบอกแล้วว่าเรื่องนี้อ่านครั้งแรกแล้วรู้สึก impact กับเรื่องนี้มากนะคะกับโค้ดนะคะที่เจ้าเมืองนะคะเป็นผู้พูดขึ้นมากับพระคาร์ดินัลที่มาตรวจว่าทำไมทำไมเจ้าเมืองเนี่ยถึงจะต้องแบบเลือกระหว่างการเผาหนังสือเพื่อรักษาชีวิตคนนะคะเจ้าเมืองได้พูดคำนี้ค่ะเราต้องแลกหนังสือกับชีวิตคนหรือพระเจ้าของท่านจะให้เราตายกันหมดเพื่อรักษาหนังสือพวกนั้นไว้ เป็นโค้ดที่น่าคิดมากทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าถึงจุดหนึ่งที่เราจะต้องเลือกรักษาหนังสือดีๆที่ทรงคุณค่าไว้เพื่อแลกกับชีวิตคนนะคะ มันมันเลือกยากเนาะ โอเค ในสามัญสำนึกอะเราย่อมต้องการเลือกชีวิตคนไว้อยู่แล้วล่ะ แต่หนังสือที่ทรงคุณค่าสำหรับเราอะผู้ที่เป็นแบบนักอ่านอะ มันก็มีค่ามากเลยนะ มันแบบมันเทียบกับอะไรก็ไม่ได้อะค่ะ เออ ซึ่งอิงรู้สึกว่าแบบมันเป็นประโยคที่ impact กับอิงมากเลยนะคะ ก็เลยเลือกมาเป็น quote ในพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ อิงเชื่อว่าน้องจิดานันท์เหลืองเพียรสมุทรเนี่ยมีนิยายเล่มใหม่ๆนะคะ ที่ออกมาเยอะ ซึ่งอิงไม่เคยอ่านงานเขาเลยนะคะ ยอมรับนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มแรกนะคะ แล้วก็จะไปตามอ่านเล่มอื่นของนางอีกนะคะ เชื่อว่านางจะต้องเขียนแนวดิสโทเปียแบบนี้ออกมาอีกเยอะๆแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นหนังสือที่ดีมากเลยนะคะ แนะนำให้อ่านนะคะ สมแล้วที่ได้รางวัลทั้งใน In Award แล้วก็ซีไรต์ด้วย แล้วก็ติดตาม BrowseBook ได้ใหม่นะคะ รอบหน้าอิงจะมาแนะนำหนังสืออะไรนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สุดท้ายนี้ ถ้าพอดแคสต์นี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง Better Story Podcast ไว้นะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ